ครับสวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ จะมาแนะนำไอ้ตัว Wireless Microphone ชนิด Body Pack นะครับผมยี่ห้อ XGES ครับไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่า X E X G E S ครับ หรือว่า XGS ประมาณนี้ จะเป็น เอ่อ Wireless Microphone แบบ Body Pack เป็น Wireless Microphone แบบ fix ความถี่มาจากโรงงานนะครับผมไม่สามารถไอจูนว่าเปลี่ยนความถี่ของตัวไมโครโฟนได้นะครับผมเป็น เป็นไมโครโฟน Body Pack แบบราคาประหยัดนะครับ นะราคาประหยัดแพ็กเกจของเขาก็จะประมาณนี้นะครับแพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ของกล่องตัวนี้ XGS Wireless Microphone ชนิด Body Pack นะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนบรรจุภัณฑ์ของของเขา ก็จะประมาณนี้นะฮะ รูปลักษณ์บรรจุภัณฑ์ Wireless Microphone แบบ fix ความถี่ยี่ห้อ XGS นะแบบ Body Pack นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในส่วนของกล่องข้างในนะในชุดอุปกรณ์ เป็นไมโครโฟน Body Pack แบบ ราคาประหยัดนะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะคู่มือการใช้งาน นะเป็นคู่มือการใช้งาน ของไมโครโฟน Body Pack รุ่น ราคาประหยัดนะครับผม นะ มันผมเดี๋ยวผมให้ดูคู่มือคู่มือนิดนึง นะก็จะประมาณนี้ของคู่มือ คู่มือแล้วก็บอกสเปค นะอันนี้ อันนี้ product การบอกสเปคของผลิตภัณฑ์นะตัวนี้ มีมาให้แผ่นหนึ่ง ตัวนี้ก็บอก ลักษณะการให้อ่านคู่มือและก็การเชื่อมต่อการใช้งานการต่อ ประมาณนี้ นะฮะ นะฮะคู่มือจะเป็นภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษ ตัวนี้ก็จะเป็นใบ เออรู้สึกว่า จะมีภาษา ภาษาอื่นมาด้วยผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นภาษาอะไร อือก็จะประมาณนี้ฮะ ไอ้คู่มือแมนนวล เดี๋ยวผมให้ดูในส่วนของตัว อุปกรณ์ที่ให้มา และเดี๋ยวนะ ก็จะมีตัว เดี๋ยวผมจริงๆ จริงๆจะมีแถมไอตัวถาดไอตัวหนึ่งแปดหก ห้าศูนย์มาให้ก้อนหนึ่งนะ พอดีผมแกะออกไปแล้ว แล้วก็จะมีถาดไอตัว สอง เอ จำนวนสี่ก้อนนะให้มาด้วยในในในเซ็ตชุด ของไอชุดไอตัวไมโครโฟน bodypack ไอ ของชุดนี้นะครับผม ผมให้ดูก่อน ผมจะให้ดูในส่วนของตัว ตัวส่ง นะ ตัวนี้จะเป็น ไอตัว ไมโครโฟน bodypack ที่เป็นตัวตัวส่งสัญญาณนะผมตัวนี้นะฮะ ตัวส่ง ก็จะเป็นพลาสติกนะ แล้วก็มีคลิปหนีบ เหน็บไอตัว เอ่อของเขาให้ตรงด้านหลังตัวนี้ นะฮะ body จะเป็นพลาสติกนะ body จะเป็นพลาสติก ตัวนี้ก็เป็นเสาอากาศเสาอากาศในการส่งนะเสาอากาศตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เป็น volume ในตัวด้วย นะ สวิตช์ปิดเปิดแล้วก็เป็นไอตัวทำหน้าที่เป็น volume ในตัวไปด้วยฮะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบเสียบไมค์นะเสียบไมโครโฟนนะ ดูดูสีเงินเงินนี้จะเป็นช่องเสียบไมโครโฟนนะ body เป็นพลาสติกเล็กกระทัดรัดประมาณ เล็กกว่า กว่าฝ่าฝ่ามือผมนิดนึงประมาณนี้ฮะ น้ำหนักก็ ก็ ถือว่าไม่ไม่ไม่หนักและก็ไม่เบาจนเกินไปนะ อันนี้ก็ในส่วนของตัวตัวส่งตัว transmitter ของตัวไมโครโฟนไอ้ body pack ของ XGS นะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นตัวผมจะให้ดูไอ้ตัวนี้ก่อน เป็นตัวตัวรับนะ ตัว receiver ของมันนะ ตัว receiver ของมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะมีเสาเสารับเสาอากาศเสารับนะ นะฮะ ก็จะเป็นแจ็ค ขนาด หกจุดสามห้า มิลลิเมตรนะตัวนี้ นะครับผม ในส่วนของตัว body ก็จะเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกตัวนี้ เป็นพลาสติก นะครับผมผมปรับโฟกัสนิดหนึ่งจะเป็นพลาสติก อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะปิดเปิด on off on off นะ ตัวพอร์ต ในการชาร์จหรือว่าใช้ไฟก็จะเป็นแบบไอ้ Type C นะ รับไฟ ดี ซี ห้าโวลต์ก็ใช้ไฟของไอ้ตัวอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ทั่วๆไปนะ นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในก่อน นะฮะ ตัวนี้จะใช้ไอ้ถ่านไอ้ลิเธียมนะครับผมขนาด หนึ่ง หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ขนาดไอ้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะที่ใช้ในการ ใส่ไปในตัวนี้แล้วก็ให้ตัวนี้ทำงานเป็นไฟเลี้ยงสำหรับไอ้ตัวเครื่องรับไอ้ตัว ตัวรุ่นนี้นะครับผมประมาณนี้ใช้ ไอ้แบตลิเธียมหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ หนึ่งก้อนนะครับผม นะก็จะประมาณนี้ นะผมให้ดูก่อน ก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคในราคา ในราคาที่ประหยัดนะฮะ ไมค์ bodypack ราคาประหยัด wireless microphone แบบ bodypack ราคาประหยัดนะฮะ สเปคระยะที่ ที่ใน ร้านค้าเขาบอกมาคือประมาณไม่เกินห้าสิบเมตรในที่โล่งนะครับผม ก็เหมาะกับการใช้ใน การบรรยายในห้องประชุมขนาดเล็กไม่ไกล ไม่ไกลมากหรือว่า ในสถานที่ที่สามารถใช้ ใช้รับสัญญาณได้ตามตามสเปคที่ไอตัวร้านค้าเขาบอกมาว่าไม่เกินห้าสิบเมตรก็ก็ใช้ได้นะ ตัวนี้แต่แต่ผมยังไม่ลองแบบจริงจังนะผมผมแค่แกะแกะเปิดให้ดูว่ามันมันมีอุปกรณ์อะไร แถมมาให้มั่งสำหรับรุ่นนี้นะ ผมขอปิดก่อน อืม ครับผมในส่วนของ ตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะครับผมสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้น นะครับสายชาร์จมาให้หนึ่งเส้น สายชาร์จมาให้หนึ่งเส้นนะฮะ แถมมาให้หนึ่งเส้น แล้วก็ตัวแจ็คแปลง จาก ไอ้แจ็ค หกจุดสามห้า มิลลิเมตรเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตรเป็นเป็นมินิแจ็คนะฮะเป็นแจ็คเล็กนะประมาณนี้ แถมมาให้หนึ่งตัวนะ นี่ครับ แล้วก็ในส่วนของชุดไมค์ ชุดไมค์จะแถมมาให้อยู่สอง สองแบบนะ แบบเป็นคลิปหนีบหนีบเสื้อนะเป็นตัวไมค์คลิป เป็นหนีบเสื้อนะฮะ หนีบเสื้อหนีบไว้ตรงตำแหน่งที่ ที่เราจะ ใช้งานในการพูดนะครับผม เพื่อใช้งานกับตัว ตัวไอ้ transmitter หรือตัวตัวตัวส่งตัวนี้ฮะ หนึ่งตัวก็จะเป็นแบบ แจ็คไมค์เล็กแบบ มินิ สามจุดห้า มิลลิเมตรให้มา หนึ่งเส้นนะในชุดนี้ แล้วก็เป็นไอ้ ไม้แบบคลิปแบบคล้องคล้องหัวนะให้ให้มาหนึ่ง หนึ่งอันด้วยฮะ หนึ่งอันในชุดของเซตนี้นะฮะ ก็ให้มาหนึ่งอันนะฮะ ก็จะเป็นแจ็คเล็กเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมสังเกตดูก่อน สังเกตดูรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ ตัว ตัวของแจ็คตัวนี้นะ ของแบบคลิปแบบคล้องหัวเนี่ยมันจะเป็นแบบ ผมผมสังเกตเพิ่งสังเกตเห็นนะ เป็นแจ็คมินิ สามจุดห้า แบบขีดเดียวนะ เนี่ยสังเกตดูขีดเดียวนะ ขีดเดียวส่วน แจ็ค ไอตัว แบบหนีบเสื้อนะฮะ จะเป็นแบบสองขีดนะสองขีดสังเกตดูกันนะสองขีดนะหนึ่งสอง นะฮะ เดี๋ยวนะผมดูก่อน ว่ามันมีอะไรพิเศษ มานอกเหนือจากนี้หรือเปล่าประมาณนี้ ครับผม ก็ในเซตนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนฐานเนี่ยผมพอดีผมแกะไปไปไว้ที่อื่นผมเลยเลย เลยไม่ได้มาแกะให้ดูนะ เอ่อ ความถี่ที่ บอกมาคืออยู่ในช่วง ใช้งานของคลื่นไอตัว wireless microphone ตัวนี้จะใช้อยู่ในช่วง ห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์นะฮะห้าร้อยเมกะเฮิรตซ์ถึงเดี๋ยวผมก็ นะ ถึงประมาณหกร้อย หกร้อยกว่าเมกะเฮิรตซ์นะประมาณนี้ฮะอยู่ในช่วงย่านความถี่นี้ที่ไมค์ชุดนี้ที่เป็น fix เป็นเป็นไมค์ bodypack แบบ fix ความถี่มานะไม่สามารถจูนความถี่ หรือว่าตั้งค่าความถี่ได้ นะต้องใช้ค่าที่ จากโรงงานที่เขาตั้งมาให้มาให้เรียบร้อยแล้วประมาณนี้ครับนะ ก็ถือว่าเป็นไมค์ bodypack ที่ราคาประหยัดนะ ก็เหมาะสมกับราคาของเขาอยู่ครับประมาณนี้ นะ เดี๋ยว ผมหลังจาก คลิปต่อจากนี้ผมก็จะลองทำการ ทดสอบไอตัวไมค์ bodypack ไอตัว XGS รุ่นนี้ให้ ให้ดูอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมขอก็ขอแกะ ให้ ให้ชมให้ดูกันนิดนึง ส่วน ของตัวส่งตัว transmitter ของไมค์รุ่นนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนไอ เวลาเราใส่ถ่านก็ ก็มันจะมีไอตัว คลิปล็อกตัวนี้ให้ให้เรากดสองอันนะแล้วก็ค่อยดึงออกค่อยค่อยค่อยง้างออกประมาณนี้ พอดีผมถ่ายมือเดียวผมอาจจะไม่สะดวกเนี่ยฮะ ก็จะ ก็ รุ่นนี้ ของตัวส่ง จะ ใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับผมสองก้อนนะ จะอยู่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะ เวลาใส่เสร็จแล้วเราก็ ดันเข้าไปก็จะล็อก แบบอัตโนมัติให้นะ นะครับผม ส่วนการรับส่งของ ไมค์รุ่นนี้ผมยังไม่ได้ทดสอบแบบจริงจังนะผมแต่ ที่บริษัทเขาเคลมมาคือเขาบอกว่า ระยะทางรับส่งในที่โล่งไม่เกินห้าสิบเมตรนะ นะครับผมไม่เกินห้าสิบเมตรนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ก็ถือว่าเหมาะสม กับราคาในสเปคเท่านี้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบคลิป การแกะกล่องไอตัวสินค้าตัว Wireless Microphone แบบ Body Pack ยี่ห้อ XGES นะเอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน